สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวในวันนี้นะคะ รายการที่จะพาใจเรากลับมาสู่ความสงบด้วยเรื่องราวเอ่อจากเอกสารที่เราได้รับมา ซึ่งวันนี้เป็นนิทานธรรมะเรื่องหนึ่งค่ะ เรียบง่ายแต่ว่าแฝงข้อคิดดีๆ เพื่อการใช้ชีวิต เป็นเรื่องของชายชราใจดีกับนกกระเรียนสีทอง
อืม
วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันนะคะ ถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าความสุข แล้วก็ความพอดีในชีวิตผ่านเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับผม
เริ่มต้นเรื่องเลยนะคะ ก็คือชีวิตของชาวนาชราคนหนึ่ง ชื่อลุงเพิ่ม อาศัยอยู่ในชนบท ชีวิตก็เอ่อสงบสงบไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ใช่ครับ อยู่กับธรรมชาติ ความเรียบง่ายมีความสุขตามอัตภาพไป
ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น
ครับผม
ลุงเพิ่มไปเจอนกกระเรียนตัวหนึ่งเข้าบาดเจ็บอยู่
ใช่ครับ ปีกหักอยู่กลางทุ่งนาเลย
แล้วลุงเพิ่มทำยังไงต่อคะ
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือการตัดสินใจของลุงเพิ่มเนี่ย คือแทนที่จะเมินเฉยหรือมองว่าเสียเวลา
อืม
แกกลับเลือกที่จะเข้าไปช่วย พาไปรักษาที่กระท่อมดูแลอย่างดีเลย
โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย
ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ ทำด้วยใจจริงๆ การกระทำแบบนี้แหละครับที่สะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าเมตตาธรรมพื้นฐาน คือความปรารถนาดีต่อคนอื่น โดยไม่หวังผลอะไรส่วนตัวเลย เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ความเมตตาที่ไม่หวังผลนี่เอง แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องไม่คาดฝันจริงๆสินะคะ
ใช่ครับ หลังจากนกหายดีบินกลับไปแล้วเนี่ย ไม่กี่วันต่อมา มันก็บินกลับมาหาลุงเพิ่มอีก คราวนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าครับ มันคาบเอ่อขนทองคำมาให้หนึ่งเส้น แล้วก็บินจากไป ขนทองคำเส้นเดียวนี้แหละครับ ที่ข้อมูลเขาบอกว่าเปลี่ยนชีวิตลุงเพิ่มไปเลย แบบสิ้นเชิง
โห แค่เส้นเดียวเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เป็นแก่นหลักที่เรื่องนี้ต้องการจะสื่อเลย จากขนทองคำเส้นนั้นนะครับ ลุงเพิ่มก็เอาไปขาย ได้เงินมาเยอะเลย ซื้อที่นาเพิ่มสร้างบ้านใหม่ คือชีวิตภายนอกนี่ดีขึ้นมาก
ฟังดูดีนะคะ ชีวิตสบายขึ้น
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าคิด ความสุข ความสงบแบบเดิมๆที่เคยมีนะครับ มันค่อยๆหายไป
อ้าว หายไปไหนล่ะคะ แล้วอะไรมาแทนที่
มันถูกแทนที่ด้วยเอ่อความคาดหวัง แล้วก็ความกระวนกระวายใจครับ
ความคาดหวังหมายเห็นว่า
คือลุงเพิ่มเริ่มเฝ้ารอไงครับ รอนกกระเรียนกลับมาอีก รอว่ามันจะเอาขนทองคำเส้นต่อไปมาให้ จิตใจที่เคยนิ่งๆ สงบสงบก็วุ่นวาย
อ๋อ รอคอยแต่สิ่งภายนอก
ถูกต้องครับ นี่คือกลไกสำคัญที่นิทานเรื่องนี้เขาชี้ให้เห็นเลย คือความคาดหวังในผลตอบแทนภายนอก อย่างขนทองคำเนี่ย มันเข้ามาแทนที่ความรู้สึกอิ่มใจข้างใน ที่เคยได้จากการทำความดี คือการช่วยนกโดยตรงอะนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนความสุขจากวัตถุมันมาบดบังความสุขจริง ๆ จากข้างในไปเลย
ใช่เลยครับ
แล้วเรื่องราวมันดำเนินต่อไปยังไงคะ ลุงเพิ่มแกหาทางออกเจอไหมคะ
ในที่สุดนะครับ ลุงเพิ่มก็เริ่มกลับมาทบทวนตัวเอง แกไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ มองย้อนกลับไป แล้วก็เออตระหนักได้ ว่าช่วงเวลาที่แกมีความสุขที่สุดจริง ๆ น่ะ มันไม่ใช่ตอนที่มีเงินมีทองมากมายเลย แต่เป็นตอนที่ได้ช่วยนกกระเรียนตัวนั้น ตอนที่ใจมีแต่ความเมตตาล้วนๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ความรู้สึกอิ่มใจ สบายใจตอนนั้นต่างหาก คือของขวัญที่แท้จริง ที่มีค่าที่สุดสำหรับแก
โห เป็นข้อสรุปที่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่านิทานเรื่องนี้พยายามจะบอกเราว่า คุณค่าจริง ๆ ของชีวิต หรือความสุขที่มันยั่งยืนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผูกติดอยู่กับวัตถุหรือความร่ำรวยเสมอไป
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญเลยนะ ตามข้อคิดที่สกัดมาจากเรื่องนี้ก็คือว่า ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันหยั่งรากจากข้างในตัวเราเอง อยู่ที่สติคือรู้ทันความคิดความรู้สึกตัวเอง
เออ รู้ทันตัวเอง
ครับ แล้วก็อยู่ที่ความพอดี คือรู้จักประมาณไม่โลภเกินไป เกิดของความสุขที่มั่นคงกว่า พวกวัตถุสิ่งของนอกกายทั้งหลาย
และนั่นก็คือเรื่องราวของเออชีวิตของชาวนากับนกกระเรียนทองคำความสุขบางทีมันก็ไม่ได้ซ่อนอยู่ในความร่ำรวย หรือของมีค่าเสมอไป
ครับผม
แต่มันอยู่ที่ใจเราเองว่ารู้จักคำว่าพอแล้วหรือยัง
ใช่ครับ และบางทีคำถามที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เรา อาจจะต้องลองถามตัวเองต่อเหมือนกันนะครับว่า มันมีความสุขเล็ก ๆ น้อยๆเรียบง่ายอะไรบ้างที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เลย แต่เราอาจจะกำลังมองข้ามมันไป เพราะมัวแต่มองหาหรือคาดหวังสิ่งอื่นที่มันดูยิ่งใหญ่กว่าอยู่หรือเปล่า
น่าคิดตามมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบ แล้วก็ความสุขจากภายในค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ